สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ
เขา เคยมาพูดไหมว่าให้ทำแบบนี้แบบ
เคยครับ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ประมาณหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนี่นะครับ
แต่ช่างซุนไม่ทำ
แต่ผมไม่ทำครับ เพราะมันไม่คุ้มครับ
ไม่คุ้ม นี่คุยอะไรกันนะคะ
ทีนี้
กำลังอบรมลูกน้องอยู่
ผมจะอบรมลูกน้องแต่ละคนนะครับ วันนี้นะครับเรื่องการทำแบบนี้นะครับ สิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ เราก็ไม่อยากให้ทำนะครับ ว่า มันเป็น สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องมากๆเลยนะครับ ถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยเขา
ทิมเนี่ย
เกิด เอาเรื่องเอาราวนี่นะครับ มันก็จะเสียหายนะครับถ้าเขาดำเนินคดีนะครับ ในข้อหาบุกรุกบ้านของเขานะครับผมก็ไม่อยากให้ ทำแบบนี้ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้อีกนะครับ ผมก็อยากอบรมในวันนี้ด้วยนะครับ ลูกน้องแต่ละคนนะครับ ผมก็ให้มาทำงานนะครับ มาทำงานของเราไปนะครับ ไม่อยากให้ไปยุ่งเกี่ยวในตรงนั้นนะครับ ใครจะมาจ้างมาทำอะไรก็
เขาจ้างทุกวันไหมถามหน่อย
ไม่อยากให้รับ เขาจะจ้างทุกวันไหมถ้าเขาจ้าง
จะไปรับจ้างเขาไหมจะไปอยู่กับเขาไหมเขาให้ทุกวันเหมือนมาทำงานกับช่างตั้มไหม
เขาจะจ้างทุกวันเหมือนผมไหมแค่นั้นแหละ เขาจ้างมาเท่าไหร่นะ
200ครับ
200ในเวลาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ได้เงินง่ายได้เงินเร็ว งานดีเงินดีงานเบา
แต่ตอนนี้รู้หรือยังว่าผลกระทบมันเป็นยังไง
รู้แล้วครับ
จะไม่ทำอีกแล้วนะ
จะไม่ทำอีกแล้วครับ
จะไม่ทำอีกแล้ว
ครับจะไม่ทำอีกแล้ว จะไม่ยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว
ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วนี่ถือว่าเป็นบทเรียนด้วย
ครับ
เป็นบทเรียนนะคะ ในการรับเงินค่าจ้างนะคะ
จ้า
เพื่อที่จะไปสร้างคอนเทนต์นะคะ ให้บางช่อง ค่ะ แล้วผลกระทบมันไม่ได้มีแค่ตัวน้องนะมันลามมาถึง
เขาลามมาถึงนายจ้างด้วยนะครับ
นายจ้าง
ลูกพี่ด้วยว่า เป็นลูกน้องของใครนะครับ ลูกน้องของช่างตั้มนะครับ ช่างตั้มก็ เสียหายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ว่า เป็นลูกน้องใครที่มาทำแบบนี้เขาก็ จะ มองมาทางด้านผมนะครับ ว่า ให้ลูกน้องไปทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะครับไปปีนบ้านลุงนะครับ มัน ไม่ถูกต้องนะครับ ที่จะไปทำแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากให้ มันเกิดเรื่องเกิดราวอีกนะครับ เราก็ทำงานไปนะครับไม่ต้อง ไปทำแบบนี้ที่มันเสียหายนะครับเสียหาย
เขามาคุยยังไง เมื่อวานพี่ทัศน์ไม่มาเนาะ
ผมไม่ได้มาครับ
พี่ทัศน์ไม่มา
เมื่อวานพี่ทัศน์รอด
แต่ก่อนก็หลายครั้งแล้วครับมาที่บอกให้ทำแบบนี้แต่ว่าผมอยู่ครับผมอยู่ผมบอกทีมงานไม่ให้ทำนะครับ
วนเวียนเลาะวนเวียนไปกันมาเนี่ยนะ เขาจ้างกี่ครั้งแล้วช่างเสือ
พี่
แต่เมื่อวานผมไม่ได้มาก็เกิดเรื่อง
คือพี่ทัศน์เขาเป็นผู้ใหญ่เขารู้ว่าอะไรควร
เขาเป็นผู้ใหญ่ช่างซุนก็เป็นผู้ใหญ่
ไม่ควรเนาะถ้าเมื่อวานถ้าพี่ทัศน์มาก็จะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ อันนี้มีช่าง ซุนกับ เสือเนาะอยู่กันแค่สองคนแต่ว่าตอนที่คุยอ่ะซุนก็อยู่ด้วยใช่ไหม
เขาเดินไปคุยกันเองครับ
เดินไปคุยกันเอง
อ๋อเดินไปคุยกันเอง
เดินไปคุยกันเองช่างซุนก็เอะใจแล้วว่าต้องไปทำอะไรไม่ดีใช่ไหม
ครับ
ช่างซุนก็เป็นผู้ใหญ่พอนะครับเขา จะให้ช่างซุนทำอยู่แต่ช่างซุนไม่ทำใช่ไหม
คือน้องเสือเขาอาจจะยังไม่ทราบใน
ในจุดของ
จุดตรงนี้เพราะว่าน้องเขาเพิ่งเข้ามาทำงาน
วงการ
ก็เลยไม่รู้ใน เล่ห์เหลี่ยมในกล แบบนี้
ในวงการนี้
คือ ในวงการนี้และก็
เขาหวังแค่ยอด
คิดน้อยไปคิดน้อยว่าคงจะไม่มีผลกระทบอะไร
เขาหวังแค่ยอดนะครับ
ก็นึกว่าสนุกสนุกไปนะแต่ว่าไม่ได้คิดถึงครับ
ครับ มันไม่ใช่สนุกนะครับถ้าเกิดลุงที่รีบมาขับรถมา
อืม
รีบมากับเรื่องนี้คนปีนบ้าน ขับรถรีบมารีบเร่งมาเกิดอุบัติเหตุใครจะรับผิดชอบใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ
ถ้าลุงขับรถมาเขาก็รีบเร่งมา
แม่น ครับ
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะนี่นะ
แล้วถ้าสมมติมันไม่มีคนรู้เห็นด้วย แล้วเขาคิดว่ามีคนปีนจริงๆแล้วลุงไปแจ้งความไปดำเนินคดี
นะ
แล้วตำรวจมาสืบได้ว่าเป็นน้องเขาเนี่ย
เป็นลูกน้อง
ติดคุกนะบุกรุกนะ นี่คือข้อเสีย เพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิดที่บ้านลุงเขาเห็น
มันมีกล้องวงจรปิดก็เห็นหมด
หมด ทุกมุมของบ้านเขาเห็นหมดว่าใครทำอะไร
กล้อง 15ตัว เห็นทุกตัว
ไม่มีรอด
ก็ กล้องนี่แล้ว มีหมดทุกจุดทุกมุม
จะได้ทั้งภาพทั้งเสียง
ทั้งภาพทั้งเสียงมีหมด
จับความเคลื่อนไหวหมดตรงไหนมีความเคลื่อนไหวบริเวณบ้าน
ลุงก็ดูที่ในกล้องลุงก็ดูที่ในกล้องนี่แหละ
ลุงจับ ไอ้กล้องจะจับ เขารู้
เขารู้ว่า ใคร ปีนบ้านไม่ปีนเนี่ยดูในกล้อง
เขาก็สงสัยอยู่ว่าเอาทำไมลูกน้องช่างตั้มถึงมาปีนบ้านทำไมอะไรเงี้ยเขาก็ถามหาความจริง
ดูใน มาเพราะว่าประตูด้านหน้ามันก็เปิดได้อยู่ถ้าจะเข้าไปเอานู่นเอานี่นะ ทำไมถึงไปปีนน่ะนะเพราะว่าประตูบ้านก็เข้าได้สบายไม่มีปัญหากับลุงนะ
เขาก็
เข้าไปเอาของเอาอะไรนะ เพราะว่าลุงก็ตำหนิมาอยู่เรื่องนี้นะไม่อยากให้ทำอีกเพราะว่า
อย่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆ
อย่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเขาดำเนินคดีมาเนี่ยมันจะยุ่งยาก ทั้งเสียผลเสียกับเรามันก็เยอะ ช่างซุนก็เป็นผู้ใหญ่พอนะครับช่างซุนแต่เขาไม่ทำเขามา บอกให้ทำหลายครั้งแล้วใช่ไหมช่างซุน
ครับ
ช่างซุนไม่เห็นแก่เงินนะครับ ผมก็ขอชื่นชมช่างซุนนะครับที่ไม่ทำ เรื่องแบบนี้นะครับ
เขาอยากให้ช่างซุนกับช่างเสือทำผมน่ะตัวเล็กมันไม่เหมือน
อืม อืม
<laughs> ไม่เหมือนโจรว่า
อืม เคยทำกี่ครั้งแล้ว
ช่างเสือกี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวเนี่ย
ครั้งแรกแต่ว่าเขามาลบเล้าให้ทำ
แต่ครั้งแรกเนี่ย แต่ครั้งแรกแค่เราเดินผ่านเขาก็ถ่ายเนี่ย
แต่ครั้ง
อ๋อแต่ว่าไม่ได้มีค่าจ้างอะไรครั้งแรกอ๋อเคยทำมาแล้วเ
เออ ไม่
ทำ
ไม่
คยทำให้
มาแล้วแต่
ช่าง
เขา
เขาได้ยอด
ไม่ได้ทำช่างเสือเดินไปเอาของไปเอาอะไรแล้วเขาถ่ายแต่เ
แบบว่าเดินไปเอาของไปอะไรเนี่ย
อืมแล้ว
แล้วเขา
ขา
ถ่ายแล้ว
ถ่ายอย่างเงี้ย
ถ่าย
อ๋อ
เขาได้ยอดวิวเขาเลยติดใจตรงนี้
อืม แล้วก็มา
ว่างั้นเถอะ
ให้ช่างซุน ไปปีนหน้าบ้าน
นะให้ช่างซุนไปปีนหน้าบ้าน
นะถือไม้อะไรก็ได้ไปอยู่ไปหน้าบ้านนะใส่ชุดดำใส่โม่งอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนว่ามาหาเรื่องหาอะไรเนี่ย
อืม
แต่ช่างซุนเขาก็ไม่ทำ
ทำคอนเทนต์แบบนี้ก็
อืม
อืม
มีเนาะมันไม่สร้างสรรค์นะครับแบบนี้นะครับ
คน
อืม
นี่ก็เป็นการ ตักเตือน ลูกน้องของพี่ตั้มนะคะ
ครับ
คลิปนี้เรา
คนที่จะทำแบบนี้ก็คิดด้วยนะครับว่ามันผลกระทบมันแบบไหนนะครับ มันมาถึงตัวลูกพี่ด้วยนะครับเอ้ยนะ
มันดีกับตัวคุณแต่มันไม่ดีกับคนที่
อืม
คุณให้ทำนะคะคือคุณได้ยอดวิวได้ FC ผู้ติดตามนะแต่ว่าสำหรับ ในส่วนที่น้องเขายัง ไม่มีวุฒิภาวะมากพอ มันเสียหายนะคะ ก็ไม่น่าทำ
ไม่น่าทำเลยนะครับก็เป็นผู้ใหญ่กันทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
โตๆกันเลยนะครับ ควรจะคิดนะครับอะไรดีไม่ดีอะไรผิดชอบชั่วดีควรจะรู้นะครับ เราก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้ไม่อยากให้มันเกิดเรื่อง <coughs> เกิดราวแบบนี้อีกนะครับ
ก็คือ ช่างตั้มเขาก็กำลังอบรมลูกน้องเนาะเพราะว่า
ครับ
ถ้าลูกน้องทำอะไรเสียหายก็คือมันจะ
อันนี้เป็นส่วน รับผิดชอบของผมนะครับเป็นลูกน้องของผมผมก็กล่าวตักเตือนไป
มีผลกระทบกับ ช่างตั้มนะคะ
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ค่ะคลิปนี้ก็
อะไรที่
ฝากถึง
ทำไม่ถูกนะครับผมก็ต้องตำหนิติเตียนนะครับ
เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะว่าการทำคอนเทนต์หรือว่าทำคลิปอะไรก็อย่าสร้างกระแสอย่า
ทำคอนเทนต์ก็ ไม่อยากให้สร้างกระแสสร้างประเด็นแบบนี้นะครับใน
สร้างสถานการณ์นะคะ
ครับในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ